สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับช่อง Achiikung Gamer Channel นั่นเองครับโยกลับมา comeback ในรอบประมาณ สามสิบ ปีนะครับ ไม่ถึงประมาณปีหนึ่งนะฮะที่หายจากการเข้ายูทูบเบอร์เลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบเราขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ คือมันเป็นช่วงที่เราอะจบม สาม พอดี แล้วมันเป็นช่วงที่เราต้องเรียนต่อซึ่งคือตัวเราอะย้ายโรงเรียน เราเลือกย้ายโรงเรียนนะ ก็มันต้องแบบ เตรียมเอกสาร เตรียมนู่นนี่นั่น เตรียมเยอะมากเนี่ยจะต้องอ่านสอบเข้าอีก ก็เลยไม่มีเวลาทำ YouTube ทำคลิปเลยเว้ยเพื่อนๆ ซึ่งเราขอโทษตรงนี้ด้วยนะ แต่เราก็กลับมาทำแล้วจะพยายามอัพคลิปแบบ อ่า ไม่ถึงรายวันแล้วกัน แต่แบบหนึ่งสัปดาห์ต้องมีคลิปอะ เออ จะพยายามนะเว้ยเพื่อนๆ เพราะว่าแบบ เออ เวลาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน มาม สี่ งานเยอะมาก ก็เลย อ่า ขอขอบคุณสำหรับการที่รับชมและการดูของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ งั้นเราไปดูชมรับชมคลิปกันเลยครับ Let's go เออ ลืมบอก วันนี้เราเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ เพื่อนเราชื่อฟาลีครับทุกคน เออ ไปกันครับ
โอ้พี่โดนโดนัทนี่น่ากินนะพี่เนาะ
อืม ใช่ น่าอีทมากเลยอ่ะ
เออนะ พิซซ่าพิซซ่า นี่นายนายต้องรีบออกไปจากร้านบาร์นี่นะ
ไม่งั้นอีกวันนี้จะจับทำเป็นโดนัทนะ
คุณอาชีคุณคิดว่าคุณหรือผมจะถึงก่อนกันครับ
จริงๆแล้วผมอะเก่งที่สุดในเรื่อง Obby เอ้ยผมถึงก่อนแน่นอนครับ
โม้อะโม้มากเลยโดดดีกว่า
แหน่ก็คุณอยู่หน้าผมอะ
มาดูกันว่าใครจะถึง อ่าเดี๋ยวเราจุด
แหน่คุณนะ
checkpoint ก็ได้มา
อ่า
สามสองหนึ่งไป
อ๋อ เทคโนโลยี ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอ้าว
เอ้า ฉันโดนกล่องโดนัทตาย
ว้ายกาจอก
ฉันโดนกล่องฉันโดนกล่องโดนัทตาย
กระจอกโอ้เกมแค่นี้อันนี้เปิดไม่ได้เนาะ ไว้อ่ามันมาทางนี้ แต่มันจะเขาจะพูดอะไรเราต้องผ่านด่าน ซีพี
เขาเรียกว่า
ยูไปให้ได้
เขาเรียกว่าเมนบอร์ดจ้ะ
อ้าวขอโทษครับ
<chuckles>
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าอุ้ย
ยื้อ
แล้วก็ตัดตัวแบบนี้ไง
เครื่องปิ้งหมูลูก
อุ้ยแรงมาก secret นะครับอันนี้ secret นะครับ
ทุกคนครับเราก็จะทำการจุดแล้วก็ยิงไปเลยนะฮะตุ๊บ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 
นั่นดิ
ตุ๊บตุ๊บ
เดี๋ยวเราก็อยาก อยากเป็นอูบ้างอ่ะจะได้มีใจอันนี้ยากอะฟารินี้กลัวตายมากเลยอ่ะ ตายแล้ว
ไม่เป็นไร
ไปกันต่อ อันนี้คือเราห้าที่ขนมปังใช่ไหม อ่าเราก็ค่อยๆไต่เข้าไปนะครับ นี่มันด้านอุ้ยลำไส้ โอ้ มันช่างรื่นซะเหลือเกินคุณนะ
แต่มันหนืดแปลกๆนะ
อุ้ย นั่นดิ อุ้ยเราได้ออกแล้วสู่ความว่างอันไกลโพ้นฟิว อุ้ยนี่มัน Skibidi คัพเค้ก Skibidi อุ้ยมี rainbow ด้วยอ่ะอุ้ยน่ากินอ่ะแต่มันน่าจะกินไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่า
ลองกินไหม ลองกินไหม
แกกินเลยอ้าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่สุกเพราะว่าเราเกิดวันพฤหัส
อุ๊ย
Evil มันมีลาวาด้วยเหรอวะคือแกต้องเป็นคนยังไงนะฮะต้องเป็น Evil แบบไหนเนี่ย
หือ ตอนนี้เราออกจากท้องมันมาแล้วนะ
เออแล้วตอนนี้เราอยู่ไหน
<chuckles>
เอออ้าวอุ้ยอุ้ยอ่าเราลงกันไปเถอะเราจะไปกันอยู่ที่ไหนนะ
อืม
เราอุ้ยกระโดดข้ามจะรอดอ๋อขอโทษขอโทษที่พี่ฉลาดเกินไป
<chuckles>
ปึ๊บอ่าก็ค่อยๆกระดึบกระดึบมา
ใครตายแม่งกระจอก
นั่นใช่โคตรกระจอกเลยอะถ้าแบบตายอะเออ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
เออเออพูดมาก็ก็รอดบอกแล้วพี่นี่แหละเซียน obby ตัวจริง
อาหารมีโครโมโซมทั้งหมด ร้อยสิบแปด ล้านคู่ ถึงกันได้รากสูงกับรากผักชี
แรงมากคุณน้า อุ๊ย
อะไรอะวัดเอ้ยเราออกอ้าวโอ้ว้าวเราผ่านด้านออกมาแล้วเราไม่น่าลงเข้าไปไหนนั่นเลยเราต้องแกเอา
พี่คิดดูมีอะไร
ใช่ปะเนี่ย
อูอี อา เอีย อู อี อา อือ
อ่ะอ่ะ เอาเป็นว่า checkpoint แล้วเราก็จะบินกันนะครับบินกันนะครับบินครับ
ก็ขอบคุณนะครับผมที่วันนี้เรามาสัมมนาและเล่นด้วยกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ